ลอง Dr.Pong กันนะคะ เป็น fizzy immu วิตามินซี หนึ่งร้อย with zinc บี สาม นะคะ อันนี้ปราศจากน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะใช้พลังงาน สิบห้า แคลอรี่นะคะ เม็ดฟูสำหรับเด็กปัญญาอ่อนที่กินวิตามินซีแบบเม็ดไม่ได้นะคะ พร้อมหยอดยังทุกคนหนึ่งสอง เฮ้ย มันฟูจริง มันกำลังทำปฏิกิริยาคาร์บอนไดออกไซด์อยู่
อืม
การรีวิวที่จริงใจ
อยู่ที่
หนึ่งนาทียังไม่ละลายเลยจ้ะ หืม สิบห้าแคลจะมีรสชาติ ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ รสชาติมันเหมือน โอ อาร์ เอส ผมทำการเกษตร เพื่อความสวย การทดลองพบว่าน้ำเย็นอาจจะทำให้ตัวนี้ละลายช้าหรือเปล่านะคะ รอไปค่ะ น่าจะใช้เวลาอยู่